เฮ้ยแกเป็นตัวอะไรกันเนี่ย ข้าเสกลูกน้องข้ามา แล้วข้าไม่ได้อยู่ที่นี่ แกอยู่ที่ไหน ข้า ออกไปแล้ว อยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยสัตว์ประหลาดพวกนี้มันเยอะเลยดิ มันต้องเป็นลูกน้องของไอ้ออกซ์บุตด้วยนอน ตายจ้ะ เฮ้ยไอ้พวกแหกคุกดีกว่า มันไปไหนหรือวะ แกอยู่ไหนวะอยู่ข้างหลังแค่ไหนแกแปลงร่างแล้วเหรอใช่ข้าแปลงร่าง เฮ้ย แกนั่นมันตายยากจริงๆ เฮ้ย ข้า แกได้ฆ่า แกได้ฆ่าสิ่งมีชีวิตในจักรวาลนี้มันก็สนุกกันนั่นแหละสนุกบ้าอะไรแกส่งฉันมาจากวันอื่น แต่กวาลนี้ชื่อว่าอะไรกันแน่ข้าไม่บอก อย่าบอกเถอะ แก ชั่วเอ้ย ฆ่าแกแล้วเหรอแก แกเป็นคนฆ่าแกฟันมันจริงป่ะ ฉันจะไม่ให้แกฆ่าแกฆ่าแล้วเหรอ ขอโทษนะเจ้าหมู ชีวิตมันอยู่ในฟาร์มเนี่ย เอ้ย โอ้ย โหน้ำลายไหลกูไหลเลยน้ำลายกูไหลเลยในชีวิตจริงน่ะ โย้ย โอ้ยข้ามาเหรอข้ามาเหรอ ดื้อ เอ้ย เอ้ยข้าอะไรที่อยู่ในฟาร์มเกือบจะหมดแล้วเว้ย ดูหัวหน้าหมู่บ้านมา อะไรนะเดี๋ยวหัวหน้าหมู่บ้านมาจับแกเลยหัวหน้าหมู่บ้านก็ทำอะไรฉันไม่ได้ ฉันฆ่าหัวหน้าหมู่บ้านไปแล้วแกว่าไงนะ หัวหน้าหมู่บ้านมัน ไม่สามารถฆ่าเจ้านี่ได้เหรอได้ฆ่ามันอึด ทำไมฟันไม่เข้าเลยวะทำไมไม่ เอ้ยตายสักที ตายสักที เอาน้ำเก็บก่อนโอ้โหเนื้อ ในสุดก็ชนะไม่ได้ โอ้โห โอ้ โห โอ้โหไม่เงย ดาบมันเกิดจะพังเลยดาบเป็นรอยร้าวเลย ปลาจับปลากินดีกว่า ไอ้ปลา ไหนก็ได้กินปลานะ <coughs> จะไม่ได้ปิ้งเลย เดี๋ยวเข้าไปก่อน เมื่อกี้ เฮ้ยใครได้ยินเสียงเหมือนใครพูดเหรอเมื่อกี้ ได้ยินว่าเหมือนกับชาวบ้านเห็น นักโทษที่แหกคุกอะ โอ้โห คุยกันดังลั่นถึงตรงนี้เลยแล้วเนี่ย เราทะลุได้ด้วย มาไปที่ห้องแลบกันดีกว่า เรื่อง เบิ้งนี่ แปลกๆนะ โอ้โหปลาย่างปลาย่าง นี่ปลาย่างไม่ได้เหรอเนี่ย
ฟาเฮ็ด
ขอชื่อ
กอ
เฮ้ยปลา ปลาดูน้ำท่วมเลยไอ้ปลาเข้ามาได้ไงวะ เฮ้ย
ที่ตา
เริ่มแปลกละเริ่มแปลกละ จากปลากินเนี่ย ปลาเข้ามาได้ไงวะ เอาปลาทิ้งก่อน อย่างปลาอย่างปลา เออ อยู่ดีก็ปลาเข้ามาได้ แปลกไง วันนี้เป็นน้ำตกสินะ เดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลังแล้วกันเดี๋ยวขึ้นไปก่อน โห
ปี
ปลาเยอะเลยเนี่ยฆ่าก่อน เฮ้ยปลาแซลมอนหิวอยู่ดีเลย
ซี แซลมอนแซลมอน
จึ๊บ ฮุบโอ้ยเกือบเอ้า ไม่ได้หรอไหน ปลาดูโบเลยนะ
โอ้โห
ปลานี่ด้วยก็ ปลา
โอ
เหร้อ ปลามีกระดูกเหรอ ปลาไม่ต้องมีก้างดิกระดูกอะไรกระดูกมาได้ไงวะ ทิ้งละ ไอปลาแซลมอนตัว หาปลาแซลมอนก่อนเลย
โอ้
ในปลาแซลมอนไหนวะ
โอ้
โอ้โหเรื่องก็ใหญ่เหมือนกันเนี่ย
ดำน้ำ
เฮ้ยเชี่ยตัวอะไรวะ โอ้ขาก่อน
เนี่ย เชี่ยอุ้ยอุ้ย
มันน่าจะเป็นหมาใต้น้ำนะ
โอ้
ไหนหมาใต้น้ำ
ยโอ้ย โอ้ย
ไหนว่าหมาใต้น้ำหมาใต้น้ำน่าจะกินโครงดูนะ น่าจะกินกระดูกนะหมาใต้น้ำหายแล้ว นี่หมาใต้น้ำ หมาใต้น้ำหมาใต้น้ำอุ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เอ้ย มันคือซอมบี้มันคือดาวนะ เอ้ยเจ็บ เออ เออเออโอเค